เอ๊ะมีอะไรกันฟระ
จะเอาละฟะ อยู่ไหนอะ หน่อยแก
เฮ้ย โอ้ย
ขวาโดนเต็มๆแต่จะฟื้นตัวต้องใช้เวลา5 วิ
ยืนขึ้นมา
โอ้ อึดใช่เล่นนะเนี่ย
เฮ้ยดูนั่นดูนั่น ทำไมหมอหน้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
มาดิ
อ้าวอ้าว จะจบเกมแล้วเหรอ?